เหมือนเป็นลางบอกว่ามื้อนี้สิเสียเจ้าไป จับมือเจ้ากุมเอาไว้ เศร้าไหม ฮักเจ้าหลายได้ยินอ้ายบอก ลาเอ๋ย อย่าฟ้าวจากไปได้บ่ กลับคืนมาก่อนได้บ่อ้ายอยู่บ่ไหว คันฮอดมื้ออื่นอ้ายสิตื่นพร้อมไผ ขาดเจ้าไปสิอยู่ได้บ่ คืนมา
อ่ะเท่านี้แล้วกันเนาะ
อุ๊ยเธอ เล็บออกเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เนี่ย
อืม
อืม
อ่ะเท่านี้แล้วกันครับผม ม่วนแห้ง ม่วนบ่อยากลองให้ฟังอีกจบ
อืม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 
อืม